ซอยแล้วเหรอไอ้สัตว์ ไม่ติด <laughs> ไอ้เหี้ย จังไรจริงๆ ปลาตัวแรกของวัน มักจะสวยงามเสมอ เป็นไง ไอสัตว์สวยงามพอไหม สวยงามสุดๆ ทุย <laughs> โอ้โห ได้ไซส์นี้ตลอดมันก็ ทำใจได้อยู่นะ แม่งไซส์มีแต่จิ๋วๆทั้งนั้นเลย ไซส์นี้นี่โอเคเลยเนี่ย โอ้ย กูตกได้เหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ชิบหาย แล้วกูจะเอาเบ็ดกูยังไง